สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับแฟรงค์จอมมานะครับผม นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์คนใหม่ก็คือมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมก็อยู่กับ นี่เลย Seikensword driver นะครับผมอันนี้ผมจะมารีวิวแบบ แรกอันแรกเลยนะครับ ก็คือมีเข็มขัด นะครับผมมีแล้วก็มี Brave Dragon นะครับผมจริงๆผมมีเยอะกว่านี้นะแต่วันคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในเข็มขัดในเอ๊ะใน DX Seikensword Driver เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ ไปกันเลย อ่าและในหนึ่งกล่องประกอบด้วย Seikensword Driver นะครับที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ มีตัว ดาบ ตัวเข็มขัด ตัวไอเบรมแล้วก็มี Brave Dragon หนังสือนะครับ แล้วก็มีสายเข็มขัดกับเอ่อที่รัดเข็มขัดครับ ช่างมันอันนี้ไม่เกี่ยว เอาเราเอาเน้นแค่ตรงนี้ก่อนนะครับผมเรามาดูว่ามันเล่นยังไงนะครับผม นะครับ เริ่มจากตัว เอ่อดาบก่อนนะครับ มันจะเปิดสวิตช์อยู่ข้างหลังนะครับ ใส่สาม เอ สามก้อนนะครับผม เปิดตรงนี้ไปเลย อ่า ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วแล้วก็เราจะเอาเข็มขัดกับดาบเนี่ยเซฟตี้เลยนี่ก็จะประมาณนี้สำหรับเข็มขัดก็ อ่า ก็เปิดเครื่องเรียบร้อย ต่อไปเราไปดูตัวหนังสือครับ หนังสือ Brave Dragon นะครับผม ลูกเล่นก็จะมีสองสองอย่างนะครับ ตัวลูกเล่นเปล่าๆแล้วก็มีกดข้างล่างตรงนี้ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะกด จะบอกชื่อหนังสือนะครับ ต่อไปเป็นการเปิดหน้าหนังสือนะครับ เพื่อเล่าเรื่อง ใส่ซับนรกดีกว่า อ่าก็จะประมาณนี้กับ ตัวหนังสือแค่เล่มเดียวนะครับผมที่ <coughs> ไม่ได้ใส่ <coughs> ไม่ได้ใส่เข็มขัดนะครับผม ก็ขอโทษด้วยตอนนี้เป็นหวัดอยู่นะครับผม ต่อไปเรามาเล่นกับการ ใส่ กับได Seikensword Driver กันเลยดีกว่าครับ อ่ะ เราจะตั้ง Seikensword Driver อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะ แปลงร่างเหมือนในหนังเลย ก็เอาหนังสือมาตั้ง เปิดหน้าหนังสือ <coughs> ปิด อ่า ในหนังก็จะเปิดหนังสือเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็เสียบตรงนี้ แล้วก็ดึงดาบออกมา อ่า ก็จะ ประมาณนี้นะครับผมกับการแปลงร่างนะครับผม ส่วนถ้าไม่ตายผมบอกเลยนะผู้ชม ถ้าไม่ตายมันมี ตั้งสามแบบนะผู้ชมหนึ่งเข็มขัดมีถ้าไม่ตายสามแบบนี่มันเยอะมากสำหรับผมนะครับผม <coughs> แล้วเราไปดูถ้าไม่ตายแรกถ้าไม่ตายแรกเอา เป็นถ้าไม่ตายในการฟันก่อนดีกว่า เริ่มจากการกดตรงนี้ ไม่ทำการให้หมดนะ แล้วก็ดึงดาบมา <coughs> นี่คือท่าไม้ตายในการ slash ในการฟันนะครับต่อไปถ้าไม่กลายเป็น rider kick แล้วกัน เอาเก็บดาบไปที่เดิมก่อน แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดอีกที อ่าอันนี้ก็เป็นท่าไม้ตายที่สองนะครับผม ก็ ส่วนมากหนึ่งเข็มขัดก็มีประมาณมากสุดก็สองไม้ตายนะครับสำหรับ แค่เข็มขัดในหนึ่งกล่องนะครับผม แต่อันนี้มีสามไม้ตายซึ่งแบบมันสุดยอดเกินไปท่านผู้ชม มันสุดยอดมากๆ ต่อไปท่าไม้ตายที่สามครับเอาดาบมาก่อนนะครับ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้เผลอกดไอ้นี่ไปอะไรนะกดแปลงร่างใหม่ อันนี้เราจะ ถ้าไม่ตายที่สามนะครับ เราจะดึงหนังสือออกมานะ แล้วก็เอามาทาบกับเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงดาบนะครับ ซึ่งหลังหนังสือเนี่ยมันมีเหมือนกัน อ่า แล้วเราก็เอามาทาบเลยครับ นี่ทาบ นี่ แอคปะแอคปะโอ้สุดยอดเลย แล้วกด อ่า อันนี้ มันสแกนได้มากสุดสามครั้งครับ นี่ลองสแกนสองครั้งดู อ่า ต่อไปเราจะสแกนสามครั้งนะครับผม เสียงฟันมันจะเกิด หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการสแกนนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ DX Seikensword driver นะครับผม ก็เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับกับการรีวิว Seikensword driver นี้ครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมหนึ่งเข็มขัดเนี่ยมีสามไม้ตาย สุดยอดนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าต้องการซื้อ Seikensword driver นะครับหรืออะไรต่างๆนะครับติดต่อเพจนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม